สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Last Bus Home รถบัสคันสุดท้ายก่อนกลับบ้าน คือเริ่มเกมปุ๊บมันก็เตะเข้ามาในเกมเลย มี setting ด้วยอ่ะขอดู อ๋อก็ volume นะโอเค เกมนี้ก็น่าจะให้เรารอรถบัสกลับบ้าน แล้วเรา มาทำอะไรตรงนี้ รอรถบัสไง อีก3 นาที โอเค ไปไม่ได้ ใช่ ไปไม่ได้จริงด้วย ยืนกลางถนนเลย มาสิ มาเลย นี่ยืนกลางถนน <laughs> จะหาไหมยืนกลางถนนจะโดนรถชนไหม อ้าวไม่มีอะไรเลย เงียบกิ๊บกุ๊บกิ๊บ ยืนกลางถนนดีไหม ยืนปกติก็ได้อะ ถังขยะ เอ้าแล้วคือพี่จะเงียบแบบนี้จริงเหรอ อีก3 นาที โอ้ นิ่งกิ๊บ2 นาที โอเค2 นาทีฮะ กดดูไปเรื่อยๆ <laughs> ป้ายมันมีนาฬิกาบอกเหรอวะหรือยังไงหรือเรามีนาฬิกา อีก2 นาทีเฮ้ยคนมาว่ะ คนมาจากป่าแล้วนะ ก็แค่คนหนึ่งที่มารอรถบัสเหมือนกัน ลุงมองผมทำไม นะลุงมองผมทำไม ต้องการอะไร ลุงบอกเป็น ทำอะไร ลุงมองปะ มันหันหน้ามองนะ ร้อนหล่นใจอีก2 นาที สวัสดี เราทักเหรอ ทำไมถึงมารอรถบัสสายอะ ทำไมถึงมาอยู่ในสายๆไม่คุยเหรอ ไม่พูดหรือไงเเนี่ย อ๋อ ไอเดีย ฉันมีคุณขวนนะมันอาจจะทำให้นายอยากพูดก็ได้ นี่ไง ยืน อาจจะทำให้นายอยากคุยนะมาสิสักหนึ่งอึก บ้าไปเนี่ยฮะ บ้าไปเนี่ย มึง คือแบบว่าต้องการจะคุยด้วยก็คือเอาเบียร์มาล่อเลยนะตลก ไม่ เฮ้ยมาแล้ว กลับบ้านโฮม รถจอดเร็วกลับบ้าน ลาก่อน 1/3 ending คุณปลอดภัย คุณกลับบ้านอย่างปลอดภัย อ่ะ อีก ending หนึ่ง <laughs> คือช่วย skip ไปเลยได้ไหมไม่นานนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เอื้อ Secret Ending อ๋อ คุณโดนรถบัสชน <laughs> ฉากจบลับว่าคุณโดนรถบัสชน อ้าว <laughs> อย่ามายืนกลางถนนกันแบบนี้นะ แย่รถ เบียร์น่ะเอาไหม มันต้องเป็นคนยังไงวะยื่นเบียร์ให้เด็กอะ มาสักจิบหนึ่ง อึก 2/3คุณหายตัวไปไม่มีใครพบ ร่างของคุณอีกเลย อ้าว งั้นอีกอันหนึ่งก็แปลว่า ไม่ขึ้นรถใช่ไหมเพราะรถมันออกก็ปล่อยไปก็ได้ รถไปแล้ว นั่นคือรถบัสคันสุดท้าย แวว ทำไงคุยกับลุงก็คุยไม่ได้ อ้าว เอื้อ 3/1 คุณมงเทง โอเค <coughs> ถาม ending แล้วก็ secret 1 secret นี่เอาไปยืน <laughs> secret นี่อยากรู้ส่วนตัวนะเอาไปยืนหน้ารถแม่งเลย โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Last Bus Home รถบัสคันสุดท้าย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กันด้วยหรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย